สวัสดีครับผมวันนี้อยู่เกม Clash of Clans ครับผม Yes ขึ้นบ้าน6แล้ว ก็จัดบ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อัพครั้งหน้าก็ 1,200 ก็ตังเต็มพอดีครับผม อัพก็หมดตูดครับ 1,200,000เอาครั้งนี้ก็ได้เขาเรียกว่าอะไรอะ ซุ้มนักรบ มาแหลก ป้อมแคนนอน2ทันดู1แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรกระไม้50เลยทีเดียวครับผม แล้วก็ Air Defense Mortar สายฟ้า แล้วก็ Barbarian King ที่ขุดน้ำดำแล้วก็ที่เก็บน้ำดำ แล้วก็ Dark Barrack Bomb Giant Bomb แล้วก็ bomb สักอย่างนี่แหละ เป็นระเบิดที่แรงกว่าเดิมนะครับ สำหรับบ้าน7นี้ก็โอ้โห ยังอีกนานครับ ดูสิยังตันไม่หมดเลย นี่ Wizard Tower ก็อัพเอลซ่าได้เป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ต้องมานั่งอัพนี้ นี่ก็อัพได้แล้ว อัพนี้ด้วย เปลี่ยนหัวธนู นั่งอัพนี้นั่งอัพนี้อัพอัพนี่อยู่อัพอัพอัพนี่อยู่ครับผม เออว่ะ นี่ ด้วย อัพอีกเยอะพวกนี้ก็ต้องอัพ Giant Bomb ก็ต้องอัพนี่ก็ต้องอัพ ตรงนี้ก็ได้เพิ่งได้มาใหม่ก็ต้องมานั่งอัพอีกโอ้ นี่ก็ด้วยอัพใหม่ได้แล้วเป็น ควายมั้ง mortar ก็ต้องมานั่งอัพอีกเป็นนิ้ว4ใช้เวลา2วัน อัพ Town Hall 6ใช้กี่วันวะ โอ้เย็ดโล6วัน เปิดพัดลมแป๊บร้อน โอ้โห6วันผมตายพอดี เย็ดโดเกือบทั้งอาทิตย์ ถ้าเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ก็โอ้ถึงวันเสาร์อ่ะ โอ้โห ดูนี่ผมเสียไปเยอะมากกับการตีแต่ละอันของมันดู ตั้งแต่อันแรกที่ผมเลิกเล่นไปนะผมไม่ได้นานแหละเนี่ย นี่คือผมไม่ได้เล่นตอนไหน นี่แหละ 60,000 50,000 80,000เยอะ 70,000 30,000 50,000 60,000 60,000นี่ 4,000ยังดี 70,000 20,000 30,000 30,000 30,000 10,000 0 0ก็ ยังพอดี 20,000 50,000 20,000 100,000โอ้โห
ตัวใหญ่เมื่อกี้เราเห็นนิ้วตัวใหญ่
100,000ครับ เริ่มแล้วเริ่มมา180,000 60,000 70,000 140,000 17,000 43,000 42,000 41,000นี่ผม130,000 120,000 120,000 10,000เนี่ยโอเคอยู่แต่อันนี้ น้ำม่วงเยอะมาก 70,000ทองได้ไปแค่600ไม่โอเคนี่ครับผม150,000น้ำม่วง80,000 190,000น้ำม่วง50,000ตรงนี้เยอะสุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวปะนี่230,000กับอีก100,000น้ำม่วง ดูซิอันไหนไปตีกลับได้มั้งอันเนี้ย ตีได้ครับ ดูจากแผนบ้านโอ้โห เย็ดโด ไปนั่งตีคนเดียวไป โอ้โห เกินไปปะ ขอโทษดีมาปล้นทองเห็นไหมไม่มี ไม่อะกลับ หนักเกิน บ้านเสร็จหมดละ นี่ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งที่ยังต้องอัพอีก นี่ นี่ด้วย อัพที่75,000โอ้โห เยอะมาก เป็นอะไรที่เยอะมาก นี่ ที่มันตีล่าสุดบ้านผม 200,000เอามาเช็คกันแค่ไหน เช็คกันโรงพยาบาล มองอยู่ โอ้โห เจอโรงพยาบาลเลย สภาพเกือบไม่เหลือ ตีหนักมาก รูปหนักหนึ่ง นี่ แต่ว่ามันยัง เป็นไปอยู่ก็ได้ ครับ ไป แล้วก็มันไม่เป็นไรทุกคน ต่อแสงดาว บ้าผมสมัยนี้กาก ที่ยังเป็นบ้านห้าอยู่ เกมขึ้นมาหกแล้วคงจะไม่มาแค่ค่าเดียว นะครับ และนี่คือการจัดบ้านใหม่ของผม ดูสิดู มานี่มืดเลยกูมาตีใช่ไหม นี่พักปั๊บมันเดินเข้ามาตรงนี้ มันใช้เอ็นปุ่มปุ้มไม่ตายเดินเข้าไปนี่ โดนสปริงแต่ปิ้ง แล้วก็เลย พอไปนี่ปั๊บก็จะมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มันก็เข้าไปด้านนอกแล้วมันมาตรงนี้ นี่ เล่น ไม่ไหนมีนี้ มีนี้
ข้างนอก
คนดูมีไอดีเพน
แพ้ก็ได้แล้ว
ไม่ได้ยากอะไรมากนะ นะครับผมก็ ตรงนี้มาก็โดนยิงนะเอาตังค์ไปได้ก็เอาไปไม่จะเป็นไร โดนระเบิดตรงนี้ก็เฮดช็อตแล้ว นะครับ
เย้ได้กินหมดแล้ว
นี่ก็เพิ่งจะมาเริ่มแจกบ้านใหม่เมื่อกี้เอง สดๆร้อนๆเมื่อตะกี้เอง
เอาไปเซ็ต
เวล10เวล8เวล7 Oh my god
ผมกลายเป็นขี้มูก
โอ้ ฉันจะเอาอีกยาวไกล
ก็ดูได้อยาก
นี่เพชรเป็นร้อยเลย
ต้องเป็นร้านผมใหม่
ต้องแบบ
เซ็ตใหม่
ทัวเยอะๆอะ ให้เสียภารกิจ All in a multiplayer battle หรือแปลเป็นไทยก็คือทำลาย Expo นะครับ ใน multiplayer อันนี้ We found in Inferno Tower in multiplayer battle คือทำลาย Air Defense เอ้ยไม่ใช่ ทำลาย Inferno Tower ก็ได้เพชรมา100นี่ สกอร์150 star for you can in cash war battle คือ เหมือนกับเปิดเผยตัวเองเลยว่ะ คือตีวอลทั้งหมดก็ได้ดาวนะครับ อันนี้
เอาไปซักเลย
800,000 gold in clan war
ถ้าลืมอ่ะ
คือเก็บตังค์ใน clan war ได้800,000นะครับ
ทำไมต้องลืมอ่ะ
เอา20 Eagle Infantry in Multiplayer Battle หรือพูดง่ายๆคือต้องทำลาย เจ้า Eagle Infantry 20 ป้อมจะได้ 150 เพชร
แล้วทำไมต้องลืมอ่ะ แล้วทำไมต้องลืมอ่ะ แล้วทำไมอ่ะ
อ่านไม่ออกว่ะ มันอ่านอันไหนว่าภารกิจ
แล้วทำไมต้องทำแบบนั้นอ่ะ
ประมาณ
แล้วทำไมต้องตัดอ่ะ
ปกป้องบ้านแล้วมั้ง มันดูตรงไหนวะ
ก็จะทำให้เล็บสั้นไง
โปสเตอร์หรืออะไร โปสเตอร์
แล้วทำไมตั้งตัดอ่ะ แล้วทำไมต้อง
อ๋อนี่ไง
สั้นอ่ะ
โปสเตอร์นี่
แล้วทำไมต้องทำให้เล็บสะอาดอ่ะ
นี่ไง
แล้วมันต้องถามคุณครูอ่ะ
โอ้โหป้องกันบ้านได้แค่8ครั้งเอง แคนวอล
แล้วทำไมต้อง คุณครูรู้อ่ะ แล้วทำไมคุณครูรู้อ่ะ แล้วทำไมต้องเป็นคุณครูกับคุณครูเนี่ย
แคนเราเหลือแค่2แล้วเหรอ
แล้วทำไมต้องแต่งตัว
ยศนี้บางจังเลย
แล้วทำไมต้องแต่งตัว
แต่ไม่มีปัญญาเปลี่ยนยศ มันนานแสนนานฉันจำ
แล้วทำไมต้องมีแค่กินข้าว
ผมก็อยาก พากองทัพทั้ง10คน ถึงแล้วเนี่ย แต่คลิปนี้ผมจะไม่ตีผมต้องตั้งชื่อว่า ขึ้นบ้าน
แล้วทำไมน้องต้อง แล้วทำไม
บ้าน
ขี้ไม่
ของเราตอนนี้ผมก็ลอง
แล้วทำไมไม่กินข้าวอ่ะ
ไปตีก็
แล้วทำไมไม่อยาก
โอเคอยู่นะ วันนี้ของผมมาสเตอร์ทีก็ขอจบคลิปไปเท่านี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกับเกม Clash of Clans ครับ หรือเกมอื่นก็ไม่รู้นะครับอย่าลืมกดแชร์และกด
แล้วมันต้องเป็นตัวเองไง
Subscribe นะครับผมได้เลยตรงปุ่มสีแดงด้านล่างนี้นะครับ
ทำไมน้องพูดมั่ว
บ๊ายบาย